ผักกระจองนี่ลวกเบิดเส้นก็ได้แต่ว่า แม่ดาสิหั่นนะคะ จะหั่นเพื่อที่เวลากินมันจะได้ง่ายขึ้นง่ายๆง่ายๆสิลวกผักกระจองได้พี่น้อง ลวกผักกระจองตำแจ่วมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้สิพาเบิ่งพาเฮ็ดก็คือลวกจังใดบ่ให้ผักมันเหลือง มันมีเคล็ดลับ ลวกจังใดผักกระจองจังสิงาม สวยงามนะพี่น้อง นี่เนาะเฮาได้มาเฮาก็หั่นที่จริงผักกระจองเนี่ยก็เอาอ่อนจังซี่ละให้ใบมดให้ใบ ลวกนี่ต้องเอาใบเอาใบอันม้วนจังซี่นี่เห็นบ่มันจะเป็นผักกระจองอ่อน คืออันกลางมันเนาะค่ะ แล้วก็สิล้าง ล้างซะก่อนค่ะพี่น้อง เอาขึ้นไว้เศร้าขึ้นไว้ค่ะ เศร้าใส่ซ้ำเฮาล้างแนวนี้ล่ะ เฮาก็สิลวกให้เบิ่ง ว่าเฮ็ดจั่งใด ลวกน้ำเดียวก็ได้เพราะว่าผักนี่เฮาเก็บนำท่งนำท่านะคะ บ่แม่นผักว่าเฮาปลูกใส่สารพิษ เดี๋ยวสิบ่ใส่น้ำหลายได้ค่ะลวกผักเฮาเน้น ลวกผักเราเน้นเราเน้นน้ำหน่อยไฟแห้งนะคะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน น้ำเฮาจะใส่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเฮาจะรอให้น้ำมันเดือดสักก่อนเดี๋ยวเฮาจังจะเอาผักลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ลวกผักกันจองนะคะ ผักกันจองลวกนี่ เฮากินได้กับหลายเมนูนะคะตำแจ่วนะคะตำแจ่วปลาแดกแจ่วบอง หรือปลาป่นก็กินได้ลวกผักกระจองหรือส้มตำหรือเฮาจะเอามากินกับข้าวปุ้น น้ำเศร้านะคะข้าวปุ้นน้ำเศร้าน้ำปลาแดกนะคะก็กินได้ อ่า ผักกระจองนี้จะมีออกรสขมนิดนึงหวานนิดนึงปนกันนะคะ อ่าเคี้ยวง่ายไม่หยาบนะคะเป็นผักที่อ่อนนุ่มลิ้นนะคะเหมาะสำหรับ คนเฒ่าคนแก่หรือคนที่มากินเมนูผักนะคะอันนี้คือคือผักกันจองนะคะ อันนี้คือดอกอ่อน เวลาเราจะซื้อดอกอ่อนเราก็จะเบิ่งนี่ เนี่ยดอกจะบ่ทันได้เป็นหมากนี่คือดอกอ่อนค่ะนี่ นี่นี่อ่อนๆอย่างเงี้ยถ้าจะเอาเอาตัวดอกนะคะ แต่สิซื้อเอาดอกมัน แต่ถ้าเป็นลำต้นก็ต้องมีใบพันธุ์แบบนี้นะคะที่เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะ ต้องต้นอ่อนนี่คือดอกอ่อนมันนี่ เอาเอามาลวกได้เลยเดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงเดี๋ยวจะพาลวกผักนะคะแล้ว น้ำน้อย อ่าก็คือใส่เกลือน้ำน้อย ไฟแรงแล้วก็ปิดฝานะคะเทคนิคลวกผัก อ่าโอเค ใส่ลงไปมีเท่าใดเราก็ใส่ลงไป ปึ๊บปึ๊บใส่ลงไป ปึ๊บปึ๊บนี่ใส่ลงไป เนาะเดี๋ยวเราจะปิดฝาให้ดูเราปิดฝาไว้อีกสักหนึ่งนาทีเดี๋ยวแม่ดาจะเปิดนะคะ เดี๋ยว คนเบิ่งก่อนนะคะ เห็นไหม ใส่เกลือเพราะอะไรคะ ใส่เกลือหย่อนว่าให้สีมันเขียวคงความเขียวนะคะ พี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ น้ำน้อยไฟแรงปิดฝานะคะ อย่าลืมใส่เกลือนิดนึงวิธีลวกผัก อันนี้เขาจะบลวกให้มันเละให้มันพอดีกินสวยงามนะคะ ใครไม่รู้เทคนิค ถ้าเขามาคลิปนี้ได้ประโยชน์ เดี๋ยวปิดฝาไว้เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮาสีนอกน้ำเย็นนะคะ นี่ ผักมันจะสีไม่ไม่ไม่นั่นนะคะ ตรงที่มันเหลืองๆนี่คือก้านอ่อนมันมันอ่อนมากๆ เดี๋ยวเราจะนอกน้ำเย็นให้เบิ่ง นี่ คือน้ำเย็นที่เตรียมไว้เราก็นอกน้ำเย็นไว้ เพื่อให้ผักมันคงสีคงรูปที่สวยงามนะคะ เราใส่เกลือไปแล้ว จะตักออกมาให้หมดเลย เนาะ ตักออกมาให้หมดเท่ากับนอกน้ำเย็นไว้เห็นบ่ สีมันเห็นบ่ คือตัวนี้ตัวที่บ่เขียวก็คือลำอ่อนมัน มันกับบ่เขียวตั้งแต่เขายังบ่ลวกพุ่นละค่ะ คือมันจะคงสีเดิมอะสีอะไรคุณก็ก็จะคงสีเดิม มันจะบ่เปลี่ยน มันจะบ่เป็นเหลือง นี่คือลวกผักกระจองนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นใส่จานไว้ว่าสีมันงามส่ำใดเดี๋ยวแม่ดาจะ เอาให้เบิ้งนะคะ ว่ามันสีสวยไหมนี่ไง เวลาเขาลวกแล้วเขาก็ตักขึ้นเขาก็เอามานอกน้ำเย็นไว้จังซี่พี่น้อง เนาะ ตักเลยค่ะ สิบ่ปั่นเด้ บ่ได้ปั่นก็เอาขึ้นเลย เสด็จเขาเอาขึ้นนั่นนี่เลย โอเค มื้อนี้นะสิพาลวกผักซะก่อนส่วนเมนูตำแจ่วเอาไว้ให้มื้อว่างก่อนเด้อค่ะ มื้อก่อน อันนี้เสร็จแล้วเมนูลวกผักกันจองนะคะ นี่ไง สีสันสดใสจะไม่เหี่ยวไม่ สีสันก็คือ สีบ่เหลืองนะคะผักมันจะยังคงสีสวยงามสีเขียวนะคะ เทคนิคก็คือหนึ่งน้ำน้อย ไฟแรงใส่เกลือปิดฝานะคะ ลวกผักเทคนิคมีแค่นี้ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ อยากเบิ้งให้แม่ดาเฮ็ดหยังให้เบิ้งให้ทุกท่าน เม้นเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ